สวัสดีครับ สิบสองจุดสองศูนย์ น วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บรรยากาศยามเที่ยงนะครับ พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม บ่อปลาบึกครับ น้ำเต็มฝั่งเปี้ย ครับ น้ำเต็มฝั่ง ครับ ต้นยางนาท่วมแล้ว นี่ครับ ต้นยางนาริมบ่อ หำน้ำท่วมแล้วครับ นี่ครับ น้ำท่วมแล้ว ต้นยางนา นี่ครับ ท่อ น้ำ บาดาลเติมนี่ก็จะท่วมท่อแล้ว ไปบึก เทโพ เลิงล่าแล้วครับ อาหารสมบูรณ์ ครับแนวต้นไม้สวยครับ ตัวนี้จะเป็นแนวพยุง ปลูกไว้ริมคลอง นี่ครับ ยางนา สามปีนะครับ สวยแล้ว นี่ครับ ยางนา มะฮอกครับ นี่มะฮอก มะฮอก ต้นสูงขึ้นไปเนี่ย นะครับ อยู่ใต้ร่ม ซ้ำฉาเนี่ย ต้นว่าครับ อนุรักษ์ไว้ นี่ครับท่วมหมดแล้ว ต้นยางนา รังนกกระจอกก็ยังอยู่นะครับ นกกระจิบนกกระจอกด้วยนะ นี่ครับยังอยู่ นี่ครับยังอยู่ ครับรังต่อล้างแล้ว น้ำ นี่ครับต้นยางนาเล็กๆตรงนี้ ท่วมแล้วครับ ตรงนี้เป็นมะฮอกนะครับมะฮอกนี่สวยปี ต้นยางนา ที่มีเชื้อเห็ดตอนนั้นมาปลูกไว้ก็โตแล้วครับสองเดือน ไผ่ครับ ไผ่กอนี้นี่ สมบูรณ์มากเลย หน่อเพียบเลยนี่ นี่ครับหน่อเพียบเลย เนี่ยต้องมาตัดหน่อ ต้องมาตัดหน่อแล้วครับ ทำ หน่อไม้ดองมาแล้ว ครับ แนวยางนา ยางนา นี่ครับต้นที่มาปลูกไว้ ต้นที่มีเชื้อเห็ดนะครับที่มาปลูกไว้ ตอนมิถุนา ต้นสักครับ ต้นสักทอง สูงเมตรแล้วครับ สามปีนะครับต้น นี่ครับ น้ำเต็ม ตลิ่งเลยครับ บ่อนี้ลึกมากนะครับลึกสิบเมตรเลย บ่อไอ้บึก พาชมบรรยากาศนะครับพอดี หยุดสามวันนะ มีโอกาสได้ขึ้นมาโคกหนองนา ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชม ตัวนี้ก็โตแล้วครับ นี่ต้นจาน ต้นทองกวาวนะครับหรือต้นจาน นี่ก็เป็นกิมซุงเหมือนกันนะครับ กิมซุง นี่ครับ แอบขึ้นไปแล้ว นี่ครับกิมซุง นี่หน่อนี่โผล่แล้วครับ หน่อนี่โผล่แล้ว นี่ก็ทองกวาวครับต้นจาน ครับ ของไส้ไก่น้ำล้นแล้ว ต้องระบายครับ ถ้าไม่ระบายนี่ท่วมหนัก ช่วงนี้หน้าฝนนี่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับโซลาร์เซลล์ ไม่ได้ใช้งานแล้ว เอาไว้ใช้หน้าแล้งอย่างเดียว นะครับหอยโข่งโซลาร์เซลล์ สามแผงนะครับตัวนี้ หอยโข่ง หนึ่งจุดห้า แรงม้า บ่อกบ บ่อกบ บ่อปลาตะเพียนครับน้ำเยอะเหมือนกัน ครับเดี๋ยวจะเอาข้าวมาดำ ให้ได้เป็นที่อาศัยของกบของปลา ให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นท่อ นะครับท่อระบายน้ำ จากคลองไส้ไก่นี่ครับนี่ เต็มเลย ระบายลงบ่อกบ ก็ระบายลงคลองนี่ หญ้าเยอะมากเลยครับ หญ้าขึ้นท่วมข้าวเลย นี่ครับท่วมคันนาแล้ว ครับส่วน หอยพรมาใส่ เบ็ดไว้เหยื่อเขียดตัวหนึ่ง ไม่ได้เรื่องนะครับเขียดจมแล้ว เอามาใส่ รอดูนะครับไอช่อนหรือเปล่า ครับ น้ำท่วม ปลาลูกคอกเยอะมากนะครับ ปลาลูกคอกเยอะมากเลยในคลองไส้ไก่ ครับปลาลูกคอก นี่ครับให้ดูฝูงปลาลูกคอกครับ ฝูงปลาลูกคอกเยอะมากเลย นี่ครับ ต้นยางนานะครับปลูกที่ ตอนต้นมิถุนายน นี่ครับ ติดแล้วต้นสมบูรณ์นะครับ ต้นพวกนี้มีเชื้อเห็ดหมดเลยครับ ต้นพวกนี้มาจากบ่าวข้าวปุ้น บ้านไร่แสงธรรมนะครับอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยครับต้นโตนะ ครับต้นโต ครับ ถือว่าติดแล้วนะครับติดแล้ว นี่ครับติดแล้วต้นโต ติดแล้ว พวกนี้จะมีเชื้อเห็ดหมด ครับที่เคยลงคลิปให้ดูนะครับมีเชื้อเห็ดหมด รอสักสามปีได้เก็บเห็ดครับ พิกัดตรงนี้ ครับ เป็นแนวเลยครับ นี่ครับ ต้นยางนา นี่ครับ นี่ครับต้นยางนา ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าไหน หอยพรนะครับเกี่ยวสองสามรอบแล้วครับ เกี่ยวไปให้ตู้และลูกๆหญ้าไหนครับ นี่ครับต้นยางนา ปลูกตามคันนาเลยครับ ห่างสองเมตรสองเมตร ชุดนี้มีเชื้อเห็ดทั้งหมดครับลงเชื้อเห็ด ละโงกแล้วก็ลงเชื้อเห็ดเผาะ ครับ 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 โตแล้ว ยางนาครับ ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อย นะครับส่วนแปลงนี้นี่ ไม่ได้หว่านนะครับแปลงนี้ใช้วิธีการดำ นะครับเนื่องจากว่ารถไถลงไม่ได้ครับน้ำเยอะ ใช้วิธีการดำเอา นะครับแปลงนี้ สองแปลงข้างบนนั้นหว่าน ส่วนแปลงนี้ปลูกหญ้า นะครับแปลงนี้ปลูกหญ้าเลี้ยงควาย นะครับแปลง หญ้ากำลังโต แปลงนี้เช่นเดียวกัน แปลงนี้ก็ปลูกหญ้า นี่ครับปลูกหญ้า เนี่ยครับพวกนี้หว่านหมดเลยหญ้าขึ้นเต็มเลยต้องกำจัดหญ้าแล้วครับ ก็จะใช้วิธีการตัด ให้ข้าว ขึ้นใหม่นะครับ ข้าวจะขึ้นเร็วกว่าหญ้านะครับ แล้วก็พอข้าวขึ้นท่วมหญ้าหญ้าก็จะตาย ไม่ใช้สารเคมีนะครับเพราะถ้าใช้สารเคมีปุ๊บน้ำมันก็จะไหลลงบ่อ นะครับเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ใช้วิธีการตัดนะครับ หญ้าเยอะมาก กับข้าวแปลงนี้ก็งาม ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ย ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตาม ชม คลิปของช่องครูหมานฟาร์มนะครับขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกับทุกๆวันเฮงรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ